ขอแนะนำเทคนิค ห้า ข้อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับโฆษณาที่คลิกเพื่อส่งข้อความค่ะ เทคนิคที่ หนึ่ง สร้างแคมเปญใหม่ที่ใช้วัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม ให้เลือกแอปส่งข้อความเป็นตำแหน่งที่เกิด conversion ค่ะ เทคนิคที่ สอง เลือกแอปส่งข้อความหลายแอปค่ะ แนะนำให้เชื่อมต่อบัญชี Messenger Instagram และ WhatsApp เพื่อเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากขึ้นในที่ที่ลูกค้าต้องการสนทนาค่ะ จากนั้นให้เลือกเป้าหมายประสิทธิภาพเป็นเพิ่มจำนวนการสนทนาให้มากที่สุดนะคะ เทคนิคที่ สาม ใช้ตำแหน่งการจัดวาง Advantage Plus ค่ะ ตำแหน่งการจัดวาง Advantage Plus จะช่วยให้ Meta ปรับตำแหน่งการจัดวางให้เหมาะสม ตามตำแหน่งที่โฆษณาน่าจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าต้องการเลือกตำแหน่งการจัดวางด้วยตัวเอง แนะนำให้เลือกอย่างน้อย หก ตำแหน่งนะคะ เทคนิคที่ สี่ ใช้วิดีโอที่มีชิ้นงานโฆษณา Advantage Plus ค่ะ ในส่วนของการตั้งค่าโฆษณาให้เลือกรูปภาพหรือวิดีโอรายการเดียวนะคะ จากนั้นให้เลือกเพิ่มวิดีโอหรือสร้างวิดีโอค่ะ นำเสนอสินค้าและบริการในวิดีโอแนวตั้ง อัตราส่วนของวิดีโอแนะนำสองอัตราส่วนนะคะ จะเป็น สี่ต่อห้า หรือ เก้าต่อสิบหก ก็ได้ค่ะ ในส่วนของเสียงแนะนำให้ใช้เสียงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ สามารถใช้ voice over เอฟเฟกต์เสียงและเพลงจากคอลเลกชันของ Meta ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เปิดการเพิ่มประสิทธิภาพมาตรฐานทั้งหมดในชิ้นงานโฆษณา Advantage Plus ค่ะ เพื่อปรับแต่งวิดีโอให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลโดยอัตโนมัตินะคะ เทคนิคที่ ห้า ตอบกลับอย่างสม่ำเสมอและรวดเร็วค่ะ ควรตั้งเป้าที่จะตอบกลับข้อความให้ได้อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ชั่วโมงนะคะ ทั้ง ห้า เทคนิคนี้ไม่ยากเลยนะคะ ลองนำไปปรับใช้สำหรับการสร้างโฆษณาที่คลิกเพื่อส่งข้อความ การสนทนาที่มีคุณภาพกับลูกค้า จะสามารถช่วยตอบสนองความต้องการของลูกค้า และบรรลุเป้าหมายของโฆษณาที่ตั้งไว้ค่ะ